สอน double tonguing หน่อยครับ มีแต่คลิปที่เป็นชาวต่างชาติสอน ผมฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเลยอยากให้คนไทยสอนครับ จะได้เข้าใจทุกคำพูดครับ โอเค ถ้างั้นผมขอ เท้าความก่อนเลยนะ คนที่ไม่รู้ว่า Double tonguing คืออะไรก็จะได้รู้ไปด้วยเนาะ คือ Double tonguing คำว่า tonguing เนี่ยก็คือการตัดลิ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปนะครับ การตัดลิ้นของฟลุตนี่จะเป็นแบบ single tonguing ก็คือการตัดลิ้นธรรมดา single คือเดี่ยว ก็คือใช้ลิ้นที่เป็นลักษณะว่า two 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 ซึ่งการตัดลิ้นเนี่ยก็คือการแยกเสียงออกจากกัน นะครับ ทีนี้ข้อจำกัดของ single tonguing คือ มันไม่สามารถ เล่นให้เร็วได้เกินกว่าระดับหนึ่ง อย่างเช่น two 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 ถ้าเกินกว่านี้แล้วซิงเกิลเนี่ย จะบอกได้เลยว่าทำไม่ได้เลยนะครับทำไม่ได้เลยทีนี้ก็เลยแบบมี การ คิดค้นเรื่องของ Double tonguing ขึ้นมา ซึ่ง Double tonguing เนี่ย ก็จะเป็นการ ใช้ circle ของลิ้นที่เป็นลักษณะ two cool two cool นะครับ two cool two cool นะครับลองร้องตามพร้อมๆกัน two cool two cool ทีนี้ปัญหาของ คนทั่วๆไปที่ฝึก double tonguing ใหม่ๆ ก็คือ two กับ cool เวลาออกเสียง มัน จะไม่เหมือนกันน้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน นะครับ two cool two cool ทีนี้เวลาเราเล่น ในฟลุตเนี่ยเวลาเราเล่นเราเป่า two กับ cool เนี่ยเราจะต้องให้มัน มีความนวลเท่ากัน ความแรง ของเสียงนะครับ การออกเสียงมันจะต้องเท่ากัน อันนี้คือปัญหา หลักๆ ซึ่ง การที่จะซ้อม double tonguing เนี่ย ตรงนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มยังไง ทีนี้อย่างนี้นะ เราอาจจะเริ่มที่ตัวโดก่อน ตัวโดคือตัว C ตัวนี้นะครับ ตัว C ตัวโด เราก็ เป่าคำว่า two นะครับ two ทีนี้ลองพูดคำว่า cool คนส่วนใหญ่เวลาเล่น two cool เสียงมันจะกลายเป็น two two อย่างเงี้ย นะเหมือนคนแบบกำลังขากเสลด two two อะไรเงี้ย ซึ่ง เราจะต้องซ้อมให้ two และ cool ออกมาแล้วเสียงมันเหมือนกัน นะครับ เหมือนกันแล้วฟังไม่ออกคนที่อยู่รอบข้างเราเวลาฟังเขาไม่รู้เลยว่าเราใช้ to หรือใช้ cool ถ้าซ้อมได้ถึงจุดตรงนี้เมื่อไหร่ อันนั้นคือ ถือว่าได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ การซ้อม double tonguing ทีนี้วิธีการซ้อมนะครับอย่างนี้นะ อย่างที่ตะกี้ผมบอกเริ่มที่ตัว C ก็คือตัวโดนะตัวโดก็เปิด metronome สำคัญมากๆนะครับเปิด metronome นะเปิด metronome แนะนำให้เริ่มที่จังหวะที่80นะครับ80เปาะประมาณนี้ อันนี้เป็นเสียง metronome จริงๆนะ มันตักตักแล้วก็ซ้อม ทูคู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 ให้ ทูกับคู มัน เหมือนกันน้ำหนักเท่ากัน ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นะครับเวลาซ้อมคนที่เพิ่งหัดซ้อมใหม่ๆปัญหาก็คือทูกับคูมันจะไม่เท่ากันมันจะเป็นอย่างนี้ นะมันจะทูคือไอ้คำว่าคูนี่มันจะออกมาด้วยความยากลำบากมากทีนี้พยายามทำให้มันคูเนี่ยเบาๆเวลาเราพูดร้องเป็นเสียงธรรมดาทูคูมันก็ง่ายใช่ไหมทูคูทูแต่เวลาเราเป่าเนี่ยทูคูทูคูคำว่าคูเนี่ย ถ้าทุกคนลองพูดคำว่าคูนะครับมันเหมือนกับตรงโคนลิ้นน่ะตรงโคนลิ้นมันจะไปแตะตรงแบบ เพดานคอด้านบนน่ะคูทูคูเราบังคับอวัยวะตรงส่วนเนี้ยให้มันแบบ soft เท่ากับที่เราใช้ลิ้นแตะบนเพดานพูดคำว่าทูเนี่ยพยายามทำให้มัน เหมือนกันซึ่งอันนี้แนะนำเลยนะฮะก็คือ เราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร recorder ก็คืออัดเครื่องอัดจากโทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย อัดเสียงที่เราเป่าทูกับคูเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราซ้อมจนทูกับคู มันเท่ากันแล้วเนี่ยเราเวลาเราฟังเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยที่เราเป่าไปเนี่ยมันเป็นทูหรือเป็นคูกันแน่ถ้าซ้อมถึงจุดนั้นได้ก็คือแสดงว่า มันก็ได้ผลแล้วนะครับในการที่เราซ้อม double tonguing ในขั้นเริ่มต้นนะในขั้นเริ่มต้น ทำให้มันเท่ากันอย่างนี้ ทีนี้ลองเปลี่ยนตัวอาจจะเป็นเล่นเป็นสเกล C major ก็ได้นะเป็นเงี้ย แล้วก็ ไปเรื่อยๆจนถึงตัวโดข้างบนแล้วก็ไล่ลงมานะครับพยายามทำให้มันทูกับคูเนี่ย พยายามทำให้มันเท่ากัน นะครับอันนี้ต้องใช้เครื่องอัดเราจะได้ยินตัวเองว่ามันเท่ากันหรือเปล่า นะครับทีนี้ พอเราพบว่ามันเริ่มโอเคละเริ่มเท่ากันละเราก็เพิ่มจังหวะนะครับต้องบอกกันว่าเวลาซ้อม double tonguing ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าคิดว่าพอทูคูทูในจังหวะ80ได้แล้ว แล้วก็ แบบจะกระโดดขึ้นไป100 120อย่าทำอย่างนั้นขอร้องเพราะว่า มันไม่มีทางได้หรอกจริงๆไม่มีทางลัดนะครับ การเล่นฟลุตไม่มีทางลัดนะครับมันต้องไปตามนี้ต้องค่อยๆแล้วเราจะรู้ความสัมพันธ์ของแบบ ทูกับคูเนี่ยว่ามันระหว่างที่มันเร็วขึ้นเนี่ย มันก็จะแบบเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับพอเราได้ที่80แล้วเคลียร์นะเพิ่มไปที่81แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆถึงโดเป็นสเกล C major เนี่ยแล้วก็ลงมาถึงโดข้างล่าง นะครับทีนี้ทำอย่างนี้ซ้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆถือว่าผมไปจบที่จังหวะ นี่เลื่อน metronome นะครับ ไปที่150นะ ประมาณนี้ให้มันได้แบบเนียนๆแบบนี้ขึ้นไปทีนี้พอเราเล่นไปจนถึงขึ้นไปตรงตัวโดแล้วก็เพิ่มความเร็วคราวนี้ลองกลับไปที่80ใหม่นะครับลองกลับไปที่จังหวะ80ใหม่เนาะ80แล้วเราก็ เริ่มทำให้มันเป็นแบบ ประมาณว่า ทูทูคูทูคูทูคูทูทูคูทูคูทูคูทูทูคูทูทูคูทู เป็น pattern นี้ นะครับเป็น pattern นี้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มจังหวะไปเรื่อยๆนะครับนะทีนี้ตะกี้นี้80แล้วเราก็เพิ่ม81 82 83 84นี้สมมติเราไปจบที่จังหวะที่150ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะทีนี้ทูกับคูมันเริ่มเนียนละมันจะเนียนก็ต่อเมื่อเราต้องซ้อมเป็น step step อย่างนี้แล้วก็ใช้เครื่องอัดแล้วก็ฟังนะครับฟังว่ามีข้อผิดพลาดตรงคูมันอาจจะแรงไปหรือเปล่าถ้าแรงไปเราต้องใช้แบบอวัยวะตรงคอตรงโคนลิ้นเนี่ยแตะให้มันเบาขึ้นนิดนึงเพื่อให้ทูกับคูมันเนียนๆประมาณนั้นทีนี้พอเสร็จแล้ว เราก็เพิ่มจังหวะไปเท่าที่เราต้องการเลยนะครับสมมติผมไปจบที่จังหวะประมาณ200แล้วกันนะอันนี้คือจังหวะ200เนาะ ทีนี้เป็นนี้ ประมาณนี้นะครับก็ลองหัดดูนะอย่างนี้แล้วก็ ซ้อมพยายามซ้อมหลากหลายนะครับใช้สเกลทุกสเกลที่มันมีอยู่นะเราจะได้ชินกับโน้ตทุกโน้ตในการ double tonguing นะครับลองไปซ้อมดูนะอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมานะแล้วผมจะตอบช้าแต่ตอบชัวร์นะครับ